คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ตัวของท่านได้เคยสังเกตดูตัวของท่านหรือไม่ ว่าที่ผ่านมานั้นได้เกิดเรื่องราวใดขึ้นกับตัวของท่านบ้าง ทั้งเรื่องราวที่ดีและไม่ดี สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรือไม่ ตัวของหมอดูเองก็เจอมาหลายคนอยู่เหมือนกัน ที่มาปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาของเขาสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ บางคนนั้นก็ว่า ผมดวงดีมากทำยังไงจึงจะทำให้เงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาหาให้มากกว่านี้ทำยังไงถึงจะดวงดีแบบนี้ตลอด แต่กับอีกหลายๆคนก็พูดไปต่างๆนานาว่าทำไมผมมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามืออยู่แล้ว แต่ยังทุกข์ยากลำบากอยู่ เขาจึงอ้อนวอนช่วยให้แนะนำวิธีการแก้เคล็ดว่าต้องทำยังไงครับ ถึงจะดวงดี ถึงจะรวยกับเขาสักที ท่านโชคดีแล้วครับทุกท่าน ที่ตัวของท่านได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ตัวของท่านจะได้รู้ถึงวิธีแก้กรรมและเคล็ดลับการเสริมดวง ให้ตัวของเรานั้นดวงดี ดวงเฮง หมดเวรหมดกรรม จนทำให้ชีวิตกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปรับชมรับฟัง ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดบุญ เปิดดวงชะตา เปิดวาสนา เปิดบารมี ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้นเช็คดูเลยว่า ตัวของท่านนั้นมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านได้เช็คดูแล้วว่ามี นั่นหมายความว่าท่านโชคดีแล้ว เพราะส่วนใหญ่กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีอยู่กับคนพิเศษเพียงเท่านั้น คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้าท่านใดที่มีลายมือแบบนี้นั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะพลิกผันอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ชีวิตเจอแต่ความขัดสน เกิดมาอายุจะเข้าหลัก 40 แล้ว แต่ยังไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ไม่ขึ้นไม่เกินสักอย่าง ติดติดขัดขัดอยู่นั่นแหละ ทุกท่านครับ นั่นแหละคือกรรมเก่า ที่ตัวของท่านนั้นได้ทำมาแต่อดีตชาติ หลายภพหลายชาติแล้ว ให้ตัวของท่านนั้นแก้กรรมนั้นด่วน ถ้าอยากจะร่ำรวย กลายเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง โดยคลิปนี้ หมอดูได้นำเอาเคล็ดลับการแก้กรรม 5 ข้อนี้ มาแนะนำให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการแก้กรรมครับ 1. คือรักษาศีลห้า 2. ทำดีกับพ่อแม่ 3. หมั่นให้ทาน 4. หมั่นภาวนา 5. ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ ให้ตัวของท่านนั้นปฏิบัติ 5 ประการนี้เป็นประจำทุกๆวัน หมอดูบอกได้เลยว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป ตัวของท่าน ชีวิตของท่าน และครอบครัวของท่านนั้น การเงินและการงานจะพุ่งขึ้นแรงมาก พุ่งขึ้นอย่างหนัก หนักที่สุดในรอบ 50 ปี ชีวิตจะพลิกผัน แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน ใครที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ปีนี้เตรียมตัวรวยกันข้ามคืนได้เลย แต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชค คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ตกมาปีนี้บอกได้เลยว่า ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความลำบาก ชีวิตจะหมดหนี้หมดสินเสียที จากนี้ต่อไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะมีแต่เงินแต่ทอง และจะมีของชิ้นใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่าน เพราะดวงของท่านที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้ ดาวเคราะห์ได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ เตรียมตัวกันไว้ให้ดี เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านและครอบครัวของท่านแล้ว เส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุผล คนคนนั้นชอบที่จะสอนและให้คำชี้แนะกับทุกๆคนได้อยู่เสมอ ส่วนใหญ่จะขึ้นในลายมือของเกจิอาจารย์ ผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่ได้บรรลุธรรม ผู้ที่มีบุญมาก ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ทรงอิทธิพลต่างๆ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่ง กากบาทนั้นยิ่งเห็นชัดเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะเป็นการแสดงถึงคนที่มีบุญมาก คนที่มีบารมีมาก คนที่มีอำนาจมากนั่นเองครับ นั่นจึงเป็นเหตุให้คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่พิเศษกว่าคนทั่วไป ถ้าชีวิตดีก็จะดีถึงขีดสุด ถ้าชีวิตแย่ก็พูดได้เลยว่าจะแย่ถึงขีดสุดเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะดวงดี ดวงเฮง มักจะได้รับทรัพย์โดยที่ไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าคนมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือปีนี้นั้น ดวงของคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแบบนี้นั้น ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็ร่ำรวย หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง นั่นก็เป็นเพราะว่า คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมี ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้น ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีองค์อยู่ในตัว จึงทำให้คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยที่จะมีศัตรู เพราะศัตรูนั้นมักจะพ่ายแพ้ หรือศัตรูนั้นมักจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด พระท่านจึงเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านนั้นมักจะพูดจาตรงๆว่า คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีสติปัญญามาก กล้าหาญกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความรู้หรือความสามารถก็จะใช้เป็น คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจตัวเองว่า ทำไมตัวของเรานั้นมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแล้ว แต่ยังทุกข์ยากลำบากแบบนี้อยู่ จนจะอายุ 80 แล้วยังไม่เห็นรวยสักที นั่นก็เป็นเพราะว่า กรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมา ได้สะสมมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า เกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรมให้หมดสิ้น ชาติต่อไปนั้นกรรมเก่าที่เคยสั่งสมมานาน จะไม่ติดตัวท่านอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นชีวิตก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ให้ตัวของท่านนั้นสังเกตเอาง่ายๆเลยว่า คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เมื่อบุพกรรมเก่าต่างๆได้หมดไป ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก เปลี่ยนไปจนผิดสังเกต ให้ตัวของท่านนั้นลองสังเกตดูเลย จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านเคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เมื่อบุพกรรมเก่าหมด ตัวของท่านลองสังเกตเอาไว้เลยว่า ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร จะหยิบจับสิ่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ แถมตัวคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีซิกเซนแรงมาก เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือพระท่านเรียกว่า สัมผัสที่ 6 นั่นเอง บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นสามารถเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นได้ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ผ่านแม่นมาก ถ้าหากว่าได้มีโอกาสซื้อหวย ไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน 2 3 4 5 ตัว รวมไปถึงรางวัลที่ 1 เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า คนมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว คนมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ท่านใดที่ยังรู้สึกว่าทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ดวงก็ยังตก ดวงยังไม่พุ่ง ดวงยังไม่ขึ้น ดวงยังไม่ดี ชีวิตยังเจอแต่ความตกอับ ตัวของท่านนั้นอย่าเพิ่งเป็นกังวลไป ให้ตัวของท่านนั้นตั้งสมาธิดีๆ ตั้งจิตให้มั่น ตั้งใจฟังให้ดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หาฟังได้ยากแล้ว หาฟังได้ยากสุดๆ ไม่เคยบอกกับใครมาก่อน มีที่นี่ที่เดียว หมอดูอยากจะเอาวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ ถ้าท่านใดที่ได้ทำตามหมอดูแนะนำมาทั้งหมดแล้ว หมอดูขอบอกได้เต็มปากเลยนะครับว่า ตัวของท่าน ครอบครัวของท่าน คนที่ท่านรัก ทั้งหมดทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นทันตาเห็น ดีไปหมดทุกอย่าง ชีวิตที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านกันแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ